ครับ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเลยถ่ายเห็นหน้าพี่ ถ่ายยังอ้าวโอเควันนี้เรามาประชาสัมพันธ์เรื่องบุหรี่นะครับระวังรถระวังรถระวังรถเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง ถนนดีมากเลยอ่ะ เออ ใช่ สวัสดีครับจากเขตตลิ่งชันนะครับวันนี้เรามาประชาสัมพันธ์ อย่าขายบุหรี่ให้กับเด็กนะครับผมขออนุญาต ฝากติดไว้ด้วยนะครับเด็กน้อยโอเคครับขอบคุณครับนะฮะก็เป็นการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่นะครับในเรื่องของการจำหน่ายบุหรี่นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะว่า ในพื้นที่เนี่ยอาจจะมีร้านขายของชำที่เป็นร้านเล็กๆนะครับในพื้นที่นะครับเราก็มาประชาสัมพันธ์เพื่อกับให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่านะฮะ การจำหน่าย บุหรี่หรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กเนี่ยก็จะมีความผิดตามข้อกฎหมายพรบนะครับ โอเคครับ